โอเคครับ มาพบกับพี่พิเนตต่อเลยครับพี่พิเนตครับ แปลงนี้อายุกี่เดือนครับ
แปลงนี้ย่างเข้าเดือนที่5แล้วครับ
กำลังย่างเข้าเดือนที่5เนาะ
ครับ
นี่ครับ นี่ฮะ โอ้โหครับ ความโดกนี่ยอมเขาเลยครับ นะครับ เดี๋ยวความใหญ่ก็มาครับ นี่ฮะ โอ้สวยจริงๆครับ พี่พิเนตครับ รอบตัวเลย
ใช้ได้เลยนะดกมาก
ดกมากครับนะครับ เราลองขุดอีกหลุมนึงนะฮะ นะครับ ความดกก็ไม่แพ้กันฮะ นี่ครับ นี่ฮะ นะครับกำลังจะใหญ่ไปได้อีกเยอะครับนะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับ ให้ดูครับ เราไม่ได้ขุดแปลงอื่น หลุมอื่นนะฮะ นะครับ เราขุดแค่2หลุมนี้นะครับอ่ะมาพูดคุยกับพี่พิเนตครับ เคล็ดลับของพี่พิเนตนะครับ ในการบำรุงดูแล นะครับ มีอะไรอย่างไรบ้าง
ก็คงเหมือนเดิมๆเพราะเราเคยลองใช้ 4T มาแล้วนะครับ ก็ ปีนี้นี่5 เดือนนี่ฉีดไป3 ครั้ง
ฉีดไป3ครั้งแล้ว
ครับ 4T ครั้งที่3เพิ่งจะได้ฝนเพราะเอิญมันไปกระทบแรงแล้วเครื่องเสีย แต่ก็โอเคฝนมาช่วยตอนนี้กำลังเบ่งหัว ครับผม
นะครับฝนมาได้กี่วันแล้วเนี่ย
ฝนได้สักสัปดาห์หนึ่งแล้วครับเรื่องจะเริ่มเนี่ยถ้าขออย่างนี้อีกสักเดือนหนึ่งคงจะดีครับ
ครับคงจะดีแน่นอนเนาะ
ครับ
และแน่นอนครับพี่พิเนตก็ถือว่าเป็นผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ถือว่ามีประสบการณ์แตะ10 กว่าตันต่อไร่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ คาดการณ์จาก สภาพของปีนี้นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ณเวลานี้เนี่ย คิดว่า น่าจะอยู่ประมาณกี่ตันต่อไร่ครับ
แปลงระยอง4เนี่ยคาดไว้น้อยๆกะว่าจะสัก8 ตันนะขอไม่ต่ำกว่า8 ตันแต่คิดว่าน่าจะได้แล้วครับ ดูจากสภาพ
โอเคเนาะ นะครับ ก็สัก8 ตันนี่ถือว่าโอเคไหม
โอเคแล้วครับดีแล้วครับเกินคาด
นะครับ แล้วในส่วนของต้นทุนการผลิต นะครับการปลูกของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่ได้ใช้อะไรก็จ้างปลูกแล้วเราก็รดน้ำฉีด 4T ไป2 ครั้งเดือนละครั้ง
ครับ
นี่แปลงนี้น้อยหน่อยได้3 ครั้ง5 เดือนเดือนที่5นี้ไม่ได้ฉีด
ครับ แล้วปุ๋ยเปยอะไรได้ใส่ยังครับ
ก็ไม่ได้ใส่เลย
ยังไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย
<laughs> โอเคเลยนะครับ น่าสนใจมากๆครับ เดี๋ยวตอนพี่วิเนศขุดเราจะมาดูอีกทีนึงนะครับ และแน่นอนครับ รอบที่แล้วก็แตะ10 ตันต่อไร่ไปเรียบร้อยแล้วครับ11 ตันด้วยเนาะรอบที่แล้ว
ครับ
นะครับ เอาใจช่วยครับ ขอให้พี่วิเนศนะครับ ลดต้นทุนแบบนี้แล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับ ด้วยนวัตกรรมนะครับ ตัวนี้ฮะถือหน่อยฮะถือหน่อยฮะ นะครับ โอเคเลยนะครับ โอเคครับนะครับมีอะไรอยากจะฝากบอกคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจใช้บ้างครับ
ก็ต้องลองดูนะครับไม่ลองไม่รู้ผมนี่ปีที่2แล้วฮะลองปีที่2ก็ติดใจแล้วครับ
โอเคครับ วันนี้ขอบคุณพี่วิเนศมากครับ ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ